รถกระบะ 8 ปี เคยใช้ กระประกัน2บวก อยากเปลี่ยนเป็นชั้น1ได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ คุณกนกวรรณนะคะ มาให้คุณดาโค้ดเบี้ยให้ได้นะ เช็คเบี้ยให้ได้เลยนะคะ แล้วลองดูว่าโอเคไหม เปลี่ยนได้ค่ะ สมมตินะรถเรามันยังใหม่สำคัญคือดูปีรถ ถ้ายังไม่ถึง 15 ปีเราทำชั้น1ได้ ต่อให้ปีที่แล้วเราทำ2บวก ปีนี้เอ้ารถเราอายุยังไม่ถึง 15 ปีเราอยากจะย้ายมาทำชั้น1ได้ค่ะ เปลี่ยนได้ นั่นแหละ ที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าขับรถไม่มีประกันเด็ดขาด ครูดาไม่ได้พูดเพราะอยู่ในฐานะที่แบบเป็นคนขายประกันนะ ครูดาพูดในฐานะที่เรามาแบ่งปันกับ FC ไม่อยากให้เกิดเหตุกับ FC เพราะโทรมาเยอะมาก ปัญหาสังคมอันดับต้นเลย คือ 1 ต่อให้เราเป็นฝ่ายถูก เราไปเจอกับคู่กรณีที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีพรบไม่มีประกันและขับรถบนท้องถนน ถามว่าเราต้องเรียกกับเขาไหมในความเป็นจริงต้องเรียกกับเขานั่นแหละยังไงเขาต้องมีเงินมาจ่ายมีเคสที่สอบถามมาอีกว่าแล้วถ้าเขาไม่มีเลยอะครู ถ้าคู่กรณีเราอะไม่มีทั้งพรบไม่มีประกันมันไม่มีเงินอีก พอพี่บอกครูแล้วมันบอกให้ไปฟ้องทำไงต่อครูอะ แล้วศาลเนี่ยเขาจะสามารถบังคับได้ไหมครูดาบอกแบบนี้นะ ถ้าคนเราทำแบบนี้กันได้เช่นไม่มีไม่หนีไม่จ่ายสังคมนี้จะอยู่ยังไง เพราะฉะนั้นศาลเวลาเขาตัดสินเนี่ยเขาชี้คุณไม่รับผิดชอบอะไรเลยเขาดูค่ะทีนี้เขาจะทำการสืบทรัพย์ การสืบทรัพย์คืออะไรเช่นถ้าเขาพิพากษามาแล้วนะว่าคนนี้ผิดจริงน่ะคุณเป็นฝ่ายผิดคุณไม่เยียวยาเขาเลยคุณไม่ดูดำดูดีคู่กรณีที่เป็นฝ่ายถูกเลยคุณไม่จ่ายอะไรคุณไม่มีอะไรให้เขาเลยเขาจะสืบทรัพย์สืบทรัพย์ยังไงหนึ่งมีเงินในบัญชีธนาคารไหมทำงานมีเงินเดือนหรือเปล่าเขาจะลิฟตรงนั้นทั้งหมดเลยตามกฎหมายที่ศาลสั่งปุ๊บเขาดูดเงินคุณได้หมดเลยนะจ๊ะมีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารไหนอ่ะถ้าบอกว่าไม่มีเงินในบัญชีธนาคารรถเป็นชื่อคุณบ้างไหมอะไรที่เป็นทรัพย์สินเป็นรถถ้ามีรถยึดรถอะไรอีกมีที่ดินเป็นชื่อคุณบ้างไหมบ้านเป็นชื่อคุณบ้างไหมเขาเรียกการสืบทรัพย์และกระบวนการต่างๆเหล่านี้กฎหมายไวคุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ คนที่ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะนะคะยังไงคุณก็ต้องชดใช้ ไม่ได้กระเต้งกระเต้งกระเต้งอย่างนี้แน่นอนค่ะไม่ต้องกลัวแต่มันปวดตับตรงที่คนที่เป็นฝ่ายถูกอ่ะเขาต้องมานั่งฟ้องเขาต้องมาเหนื่อยเขาต้องมาตามเขาต้องมาแบบมันเป็นปัญหาจริงๆมันจบที่แค่คุณมีประกันคุณซื้อพรบมอเตอร์ไซค์300กว่าบาทรถเก๋ง600กว่าบาทรถกระบะ900กว่าบาทคุณซื้อแค่เนี้ย คุณมีวงเงินถ้าเกิดคุณพลาดไปชนคนอื่นเขาบาดเจ็บคุณมีวงเงินน่ะที่พรบรับจ่ายแทนคุณตั้ง 80,000 และที่สำคัญถ้าคุณมีประกันแค่ประเภทชั้น3คุณจ่ายแค่ 1,790 บาทต่อปีอ่ะคุณไปชนรถเขาอ่ะ คุณไม่ต้องมีเงินสักบาทเลยถ้ารถเขาซ่อม 30,000 50,000 หรือซ่อมจนถึงสูงสุด1 ล้านประกันก็จ่ายแทนคุณน่ะ และยังไม่ทำอีกนี่คือสิ่งที่ครูดาอยากให้คุณตระหนัก คุณลองนึกในทางกลับกันว่าถ้าคุณน่ะผู้ซึ่งไม่มีอะไรสักอย่างเลยอ่ะถูกคนที่ไม่มีอะไรสักอย่างมาชนเหมือนกันน่ะ แล้วคุณเข้าโรงพยาบาลคุณมีค่ารักษาพยาบาลรถคุณก็เละเลย แล้วอีกฝ่ายที่เป็นฝ่ายผิดอ่ะไม่มีอะไรอ่ะเหมือนที่คุณไม่มีอ่ะ คุณลองนึกดูว่า ปวดใจไหม คุณจะเรียกร้องกับเขาอ่ะก็ต้องไปฟ้องเหมือนกันน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคนในสังคมอ่ะ เข้าใจอ่ะ ต่างฝ่ายต่างรับผิดชอบสังคมด้วยการรับผิดชอบตัวเองใช้รถใช้ถนนอยู่อ่ะ ซื้อรถได้มีรถได้มีเงินใส่น้ำมันวิ่งได้ ก็ต้องมีเงินในการซื้อพรบและประกันได้ มันคือความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อตัวเราเองและผู้อื่นที่เราใช้รถใช้ถนนร่วมกัน สังคมสงบสุขค่ะทำไมกฎหมายบังคับให้ทำพรบล่ะ อันนั้นเขาบังคับเลยเนาะปวดตับเนาะมิดาวเนาะ